Né? Ó, é o bicho, hein? Oh, na, na, na. Oh, na, na, na. Oh, na, na, oh, na, na, oh, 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 na, na, na.
Remix.
Oh, na, na, na.
ครับ เรามาดูการตัดรองทรงกลางเบอร์หนึ่งกันนะครับ เราจะขึ้นด้วยฟันรอง หนึ่งจุดห้า นะครับผม หนึ่งจุดห้า เพียวๆเลยนะครับ การตัดนะครับ การตัดรองทรงกลางเบอร์หนึ่งนะฮะ ก็จะตัดแบบเฟดแคบนะครับ แบบเฟดแคบที่เราเรียนไป เฟดแคบนะครับ ก็ถ้าเป็นรองทรงกลางกับรองทรงต่ำ เฟดแคบนะ จะขึ้นด้วยฟันรอง หนึ่งจุดห้า นะครับ แต่ทรงนี้เนี่ย เราแค่ต้องการความขาวของเบอร์หนึ่งนะครับ เราจะไม่ได้ตัดถึงขนาดให้เป็นเฟดนะฮะ จะไม่ จะ จะไม่มีความเกรียนนะครับ แค่มีความขาวของเบอร์หนึ่งเท่านั้น แต่ใช้ขั้น ขั้นตอนการตัดเฟดแคบ ก็หมายความว่าเราจะขึ้นด้วยฟันรองเบอร์หนึ่งนะครับ แล้วก็ตามด้วยเบอร์หนึ่งนะฮะ แล้วก็กันขอบ แล้วเก็บ ศูนย์จุดห้า เล็กน้อย แล้วก็เสร็จเลยนะครับ จะไม่มี จะไม่มีเกรียนเข้ามา แต่ว่าใช้หลักการการตัดแบบเฟดแคบนะครับ ก็คือการตวัดนะครับ ใช้การตวัดค่อนข้างเยอะ ตวัด ใช้เทคนิคตวัดค่อนข้างเยอะนะครับ คือนะครับขั้นตอนของเราที่เราเวลาเราตัดใช่ไหมครับ เราจะมีเบอร์แรกที่เบอร์เป็น เป็น เป็นเบอร์ขึ้นทรงนะฮะ เบอร์สองนะครับ เป็นเบอร์เชื่อมหรือเบอร์ตาม เบอร์ที่สามก็เป็นเบอร์เก็บเบอร์ตามเหมือนกันก็คือเก็บรายละเอียดนะฮะ แต่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะตัดขั้นตอนบ้างก็ได้นะครับ หมายความว่าเราตัดเอาเฉพาะโครงก็ได้นะครับ ใช้เบอร์เดียวตัดก็ได้ หรือใช้แค่สองเบอร์ก็ได้นะครับ งานก็จะเป็นแบบว่าจะไม่ดูนวลมากนะครับ ก็เหมือนที่ผมตัดรองทรงกลางนะครับ เบอร์หนึ่งนะฮะ ก็คือตัดขั้นตอนของที่เราต้องตัด อ่า เราผมตัดขั้นตอนออกนะครับ คือไม่ ไม่มีเกียร์นะฮะ ก็มีแค่เบอร์หนึ่งเท่านั้นเองนะครับ ก็คือตัดขั้นตอนของเกียร์ออกนั่นแหละ ก็เลยกลายเป็นรองทรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับต่อไปนะครับ ใช้ฟันรองเบอร์หนึ่งนะฮะ ตวัดนะครับ ครึ่งหนึ่งของขอบนะครับ โดยประมาณนะฮะ โดยประมาณ เราจะเอาครึ่งหนึ่งของขอบเลยก็ได้ หรืออาจจะต่ำลงมาเล็กน้อยก็ได้นะครับ แต่อยู่ให้อยู่ประมาณครึ่งนะฮะ อยู่ประมาณครึ่ง การตวัดก็ตวัดแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองนะครับ คือการตวัดเนี่ย เดี๋ยวผมขอย้ำอีกทีนะครับ การตวัดนะครับ องศาตวัดท่าที่หนึ่งนะครับ จะยาวที่สุด ท่าที่สองสั้นลงมา ท่าที่สามก็คือสั้นที่สุด แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าองศา เรา เราควรใช้องศาในตวัดใช่ไหมฮะ เราก็ตวัดแบบที่หนึ่งก่อน แล้วค่อยๆปรับไปแบบ ค่อยๆปรับ อ่า เหมือนที่ผมเคยบอกนะครับ วิธีการปรับแบบ smooth คือตวัดที่หนึ่ง แล้วค่อยๆปรับเป็นแบบที่สอง แล้วก็ค่อยๆปรับเป็นแบบที่สามนะครับ ตวัดแบบที่หนึ่ง อ่า ค่อยๆยกหางขึ้น ค่อยๆยกท้ายปัตเตอร์เลียน ค่อยๆยกท้ายปัตเตอร์เลียนขึ้นเป็นท่าที่สอง <coughs> ถ้าท่าที่หนึ่งไม่กินก็ค่อยๆปรับเป็นท่าที่สอง แล้วก็ ท่าที่สองไม่กินก็ค่อยๆปรับเป็นท่าที่สามนะครับ ค่อยๆเอียงองศาปรับไปเรื่อยๆนะครับ ให้มันเชื่อมกันมากที่สุดนะครับ <coughs> ให้มันเชื่อมกันมากที่สุดนะครับ เวลาตวัดก็ค่อยๆปรับไปนะครับ ค่อยๆปรับไป ตาก็มองดูว่ามันเกิดนวลขึ้นหรือยังนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้หวีนะฮะ หวีเท่ากับเบอร์หนึ่งนะครับ ก็วางสันหวีตามแนวเบอร์หนึ่งนะครับ วางแนวนอน แล้วก็ซี่หวีเอียงรับต่อผมที่เราขึ้นทรงขึ้นโครงไว้นะฮะ หวีนะครับ ก็จะมีสองหน้าที่คือ ตักนะครับ ตักผมแล้วเอียงให้ปลายซี่หวีเท่ากับตอผมที่เราขึ้นทรงขึ้นโครงไว้ แล้วก็แบบที่สองคือ อ่า วางหวีนะครับ อ่า วาง อ่า วางหวี อ่า พิงตอผมซี่หวีเอียงรับโค้งที่เราสร้างไว้นะครับ เนี่ย ในรูปนะครับ ในคลิปนะครับ ผมจะตักนะครับ ตักแล้วก็ ยืดหวีออกมานะครับ อ่า ให้เท่ากับตอผมที่เราขึ้นทรงขึ้นโค้งไว้ สังเกตนะครับ ตัก อ่า งัดออกมาก็ได้นะครับ อ่า ตักงัดออกมาให้เท่ากับตอผม ตักงัดออกมาให้เท่ากับตอผม นะฮะ อ่า การตัดนะครับ อาจจะต้องย้ำเกินสามครั้งนะครับ เพราะว่าการใช้หวีตักผมแล้วเราตัดเนี่ย ครั้งเดียวนะครับ ผมอาจจะยังไม่ขาดทั้งหมดนะครับ ผมอาจจะยังมีเส้นที่ยาวอยู่ เราต้องย้ำนะครับ ย้ำเกินสามรอบแน่นอน เพื่อให้ผม มันเรียงเส้นเสมอกันนะครับ ให้มันขาดเท่ากันหมด ให้มัน ให้มันโดนตัดเท่ากันหมดนะฮะ สันหวีสันหวีวางตามแนวเบอร์หนึ่งนะครับ ถ้าวางหวีแนวนอนนะฮะ แล้วก็ตักผมออกมานะครับ เท่ากับตอผมที่เราขึ้นทรงขึ้นโครงไว้นะครับ แล้วก็ ส่วนที่เกินออกมาก็ตัดเลย มันก็จะเชื่อมนะครับผม ถ้าวางหวีแนวนอน รอยหวีแนวนอน รอยหวีแนวตั้งนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะ อธิบายอีกนิดนึงนะครับแต่ผมขอนิยามคำนิดนึงนะฮะ ถ้าวางหวีแนวนอนนะครับ หรือวางหวีแนวตั้งนะครับ ก็จะจะมี การตักผมออกมานะครับอ่าที่ผมพูดไปเนาะ มีการตักผมออกมาให้เท่ากับตอผมแล้วตัดนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งก็คือ การที่เราวางพิงก็คือเอาไปพิงเฉยๆเนี่ย พิงตอผมแต่ว่าให้ปลายเนี่ยเท่ากับ อ่าตอผมที่เราขึ้นทรงขึ้นโครงไว้นะครับ มีท่าตักแล้วก็ท่าพิงเนาะ นะฮะ ของท่าวางหวีแนวนอนแนวตั้งรอยหวีแนวนอนแนวตั้งนะครับ ก็จะมีท่าตักกับท่าพิง อ่ะพูดนิยามไว้แค่นี้พอมีท่าตักกับท่าพิงนะครับ ท่าตักก็คือตักผมออกมานะครับ ให้เท่ากับตอผม แล้วก็ท่าพิงก็คือสันหวีพิงตอผมนะครับ นี่ก็กันขอบนะครับ ส่วนเรื่องกันขอบการลงเม็ดโกนนะครับ ก็ให้เรากลับไปดูคลิปที่ผมสอนกันขอบนะครับ ถ้าเป็นคลิปรวมอย่างนี้ผมจะไม่ได้อธิบายเยอะ เพราะว่าอธิบายละเอียดไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้ว ครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า นะครับ เก็บประมาณแนวตีนผมนะครับ ให้มันดูมีมิติเพิ่มมากขึ้น ให้มันดูนวลกลืนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ช่วงจอนแล้วก็เราก็ไถแล้วก็ตวัดนะครับ การตวัดก็ปรับองศาจนเจอองศาที่พอดีนะครับ ปรับองศาตั้งแต่ท่าที่หนึ่งไม่กินก็ปรับไปเป็นท่าที่สองนะฮะ อ่า เมื่อกี้ผมปรับฟันรองเป็นเบอร์หนึ่งนะครับ ไปเก็บตามแนวเบอร์หนึ่งที่เราขึ้น อ่า ที่เรา ที่เราตัดไว้ด้วยเบอร์หนึ่งนะครับ ใช้ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปเก็บได้นะครับ ก็คือเบอร์หนึ่งถ้าเราเห็น อ่า ตรงไหนมันยังเก็บรายละเอียดยังไม่ครบ เราก็ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า นี่แหละ ปรับเป็นเบอร์หนึ่งขึ้นไปเก็บได้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ปรับเลย เรา ศูนย์จุดห้า ไปเก็บเลย อาจจะทำให้ผมเนี่ยขาวได้แหว่งได้นะครับ ต้องโทษเบอร์เขาไปช่วยให้ความยาวต่อผมเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตรงตีนผมท้ายทอย ผมใช้หน้าเปล่าตวัดนะครับ เพราะว่าช่วงไรผมท้ายทอยค่อนข้างยาวนะครับ แล้วก็ใช้ฟันรอง ศูนย์จุดห้า เหมือนเดิม ตวัดตรงตรงที่เป็นขอบนะครับ จะมีขอบที่เราตัดตวัดของเบอร์ของหน้าเปล่าไว้นะครับ เกิดขอบก็เอา ศูนย์จุดห้า ขึ้นไปตวัดให้มันเชื่อมนะครับการตัดผมนะครับสำหรับสไตล์ผมเนี่ยต้องรู้แนวฟันรองนะครับ ต้องรู้แนวฟันรอง หลักการจำง่ายๆนะครับ เบอร์ที่ยาวกว่า เบอร์ที่สูงกว่านะครับ เวลาเราขึ้นเบอร์ไหนที่สูงกว่าเบอร์ที่ตามนะครับ จะไม่ไปอยู่สูงกว่าเบอร์แรกที่เราขึ้นทรงขึ้นโครงไว้นะครับ ก็คือเบอร์ตามจะไม่อยู่สูงกว่าเบอร์แรกนะครับจำง่ายๆ เบอร์ตามจะไม่อยู่สูงกว่าเบอร์แรกอยู่ต่ำกว่าหรือเท่ากันได้นะครับ แต่ถ้าอยู่เท่ากันมันก็จะแอนหน่อยนะฮะ ก็แล้วแต่ทรงแล้วแต่สไตล์นะครับ แต่อย่าอยู่เลยเบอร์แรกอยู่สูงกว่าเบอร์แรกไม่ได้เด็ดขาดนะครับ ตั้งแต่ตัดมาจะผมยังไม่เคยเอาเบอร์ตามไปอยู่สูงกว่าเบอร์แรกเลยนะครับ จะอยู่เสมอหรืออยู่ต่ำกว่าได้นะครับ ช่องจอนะครับ ผมเห็นดำๆผมก็ใช้หน้าเปล่าเบอร์ศูนย์ตวัดปลายจอปรับเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับให้มันดูเนียนขึ้น เราต้องฝึกทดเบอร์นะครับ ในทฤษฎีเนี่ยมันอาจจะยุ่งยากสับสนหรืออาจจะเอ่อเรียกว่าไงล่ะ ดูขั้นตอนเยอะไปหน่อย แต่ความหน้างานจริงขั้นตอนไม่ได้เยอะหรอกครับ มันเป็นการที่เราฝึกฝนมาเวลาเราใช้การทำงานเนี่ย มันจะทำให้เราตัดงานออกมาได้เร็ว แล้วก็สวยนะครับ ถ้าเราฝึกฝนและเข้าใจมันนะครับ แต่ช่วงเบสิกพื้นฐานเนี่ยเราก็จะงงทำไมขั้นตอนเยอะจังนะครับเนี่ยเห็นไหมผมใช้หน้าเปล่าเบอร์ศูนย์นะฮะ ผมตวัดขึ้นไปมันเป็นขอบผมก็ปรับลงมาเป็น ศูนย์จุดห้า นะครับ หน้าเปล่า ผมก็เก็บรายละเอียด เห็นไหมนะฮะ มันก็ไม่ได้ยุ่งยากนะครับ ต่อไปใช้หวีซอยกับกรรไกรฟันปลาซอยปลายให้ผิวนะครับ ซอยปลายให้ผิว เวลาเราตัดไปแล้วเนี่ย ส่วนมากงานตัดของผมนะครับ งานตัดของสไตล์ช่างนัด ส่วนมากจะไม่ชอบให้มีขอบนะครับ ถึงมีก็ไม่ให้ขอบมันเหลี่ยมจัดมาก ผมจะต้องลบขอบ ใช้กรรไกรฟันปลานะครับ ลบขอบ แล้วก็ต้องมาเลาอีกทีนึงนะครับ จะได้ดูผิวนะฮะ เวลาลูกค้าเสร็จนะครับ ทรงประเภทนี้เนี่ย ทรงรองรองทรงกลางเนี่ย ยิ่งลูกค้าตอนนี้ลูกค้าตัดเป็น undercut รองทรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับ undercut ที่เขาไว้ด้านบนยาวไว้มัดอย่างนี้เนี่ย ขอบด้านข้างเนี่ยมันต้องโชว์ใช่ไหมครับ ขอบด้านข้างที่ผมซอยเนี่ย ซอยปลายให้ผิวเนี่ย เขาต้องการโชว์ขอบ ถ้าเราไม่ซอยขอบให้มันบางลงหน่อย ให้มันผิวหน่อย เวลาเขาใช้เจลเซตผมกดลงมามันจะดูหนามากนะครับ อ่า เมื่อเราใช้กรรไกรฟันปลาซอยปลาให้ผิวแล้วนะฮะ เราก็จะใช้ปัตเตอร์เลียนนะครับ มาลบนะครับ มาลบเหลี่ยม ก็คือใช้ปัตเตอร์เลียนเหลาหรือเก่านะครับ ลบส่วนด้านข้างที่ยื่นออกมานะครับ ทำช้าๆนะครับ อ่า ไม่ต้องทำเร็วแบบผม งานของเราเนี่ยเสร็จไปประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วใช่ไหมครับ การเก็บรายละเอียดแบบนี้เนี่ย ต้องค่อยๆเก็บ ต้องค่อยๆระวังนะครับ เพราะว่าถ้าพลาดไปเลยเนี่ย แก้ไขไม่ได้นะครับ งานใกล้จะเสร็จแล้ว ทำเร็วๆ ไปจิกหัวลูกค้าแหว่งเลยนะครับ โอ้โห ต่อไปก็การขอบนะครับ ใช้มีดโกน ผมขอตัดภาพไปเลยนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วครับ สำหรับทรง ด้านบนก็คือ undercut นะ ไว้มัดนะครับ ด้านข้างก็คือรองทรงกลางเบอร์หนึ่งนะครับ